ก็ตามที่ฉันบอกไปนั่นแหละนะ
คำถามมันก็ไม่ได้ยากมากแฮะ แต่ว่าคำตอบมันก็ต้องถูกใจเธอด้วยสินะ
ก็นั่นแหละนะ <sighs> ฉันก็เลยคิดมากอยู่เนี่ย
ท่านไม่ต้องคิดมากนะ ท่านแค่ตอบไปตามความรู้สึกจริงๆของท่านก็พอแล้วล่ะ
แต่ว่าถ้าคำตอบมันไม่ถูกใจอะ ฉันก็ไม่สามารถนำขนแกะสีขาวกลับไปที่ดินแดนได้นะสิ
นางต้องยอมรับท่านแน่ๆ นางไม่ใช่คนที่จะคิดหาคำตอบเยอะขนาดนั้นหรอกนะ
แต่มันก็ไม่แน่หรอกนะ เธอบอกว่าเหตุผลของฉันมันไม่มีน้ำหนักพอ ฉันก็เลยไม่รู้ว่าคำตอบที่ฉันคิดมันจะถูกใจเธอหรือเปล่า
ท่านไม่ต้องคิดมากนะครับ ตอนแรกพวกผมจะมาช่วยท่านคิดคำตอบ แต่ถ้าเป็นคำถามแบบนี้ท่านก็คง
คงต้องคิดเองสินะ
ครับ พวกผมคงต้องให้คำแนะนำท่านอย่างเดียวแล้วล่ะครับ
ท่านไม่ต้องคิดมากนะคะ ยังไงท่านก็ต้องทำได้แน่ๆ ฉันเชื่อว่านางต้องยอมรับในตัวท่านแล้วแน่ๆ แต่แค่ต้องการทดสอบอะไรสักอย่าง
ทดสอบเหรอ แล้วจะทดสอบอะไรล่ะ
ก็ประมาณว่าอยากจะรู้เหตุผลที่ลึกกว่านั้นอะไรประมาณนั้นน่ะ
เอล่า
เหตุผลที่ลึกกว่านั้นเหรอ เธอคิดจะพิสูจน์อะไรกับเรากันแน่นะ เอ๊ะ ชักเริ่มจะไม่แน่ใจแล้วสิ
ขอโทษค่ะท่านพ่อ
ขอบคุณพวกคุณมากๆเลยนะคะ ฉันคิดออกแล้วล่ะว่าจะตอบเธอยังไง
เอ๋ แต่นี่มันเพิ่งผ่านไปหนึ่งวันเองนะครับ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ เธอบอกแค่ให้เวลาฉัน3 วัน แต่ไม่ได้กำหนดว่าจะต้องผ่านไปกี่วันแล้วค่อยตอบนี่
ถ้าท่านคิดออกแล้ว ก็ทำตามที่ท่านอยากจะทำเถอะครับ
งั้นฉันขอตัวก่อนนะคะ
ราชินีเกตนี่ เอ๊ะ ไม่ใช่สิ ต้องเรียกยังไงนะ
จะเรียกยังไงก็ตามใจลูกเถอะ เราไม่ได้พูดอยู่ตรงหน้าพระองค์แล้วนะ
แต่ว่าองค์ราชินีเกตนี่ก็เป็นคนที่กล้าหาญแล้วก็มีความมุ่งมั่นมากๆเลยนะ
เพื่อคนรัก ใครๆก็ยอมทำแบบนั้นแหละ ถ้าเกิดฉันเป็นแบบนั้น เธอจะยอมทำไหมล่ะ
เออก็ไม่รู้อ่ะ ฉันไม่อยากให้เป็นแบบนั้นหรอกนะ ถ้านายหายไปฉันคงจะเสียใจมากๆเลยอ่ะ
งั้นพ่อไปดีกว่า ไม่อยากกวนเวลาของพวกลูกๆทั้งสองคนแล้วล่ะ ไปแล้วนะ
เดี๋ยวสิครับท่านพ่อ
นี่ ฉันคิดคำตอบออกแล้วนะ เอ๊ะ หายไปไหนกันนะ
มาแล้วเหรอ
ฉันคิดคำตอบออกแล้ว
ว้าวเร็วเหมือนกันแฮะหวังว่าฉันจะได้คำตอบที่ดีนะ
อืม ฉันคิดว่ามันเป็นเหตุผลที่ดีที่สุดแล้วล่ะ
ไหนว่ามาสิ
สิ่งที่ฉันจะนึกถึงเป็นสิ่งแรกก็คือ ลูกสาว สามี พ่อกับแม่ของฉัน เพราะว่า มันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของฉันแล้วล่ะนะ ครอบครัวนั่นน่ะ เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดแล้วล่ะ
แล้วอีกคำถามล่ะ
ถ้าฉันเลือกจะเจอคนที่ฉันรักได้หนึ่งคน คนที่ฉันอยากจะเจอที่สุดก็คือ โลแกน เขาคือสามีของฉันเอง
เพราะอะไรล่ะ
เพราะว่าเขาเป็นรักแท้ของฉัน เขาเป็นคนแรกที่ทำให้ฉันรู้จักคำว่ารักแท้ ฉันก็เลยอยากจะเจอเขามากที่สุด และฉันก็รักเขามากๆ ฉันจึง ยอมหาสิ่งของต่างๆ เพื่อมาแลกกับการที่ทำให้เขากลับมามีชีวิตอีกครั้ง
เหตุผลแค่นี้เหรอ
ใช่แล้วล่ะ
แต่ว่านะเหตุผลของเจ้าน่ะมันก็ยังไม่มีน้ำหนักพอที่ทำให้ข้ายอมรับหรอกนะ
เอ๊ะ
แต่ว่าข้าก็เห็นใจเจ้านะที่ยอมมาที่นี่เพื่อมาหาข้าเพราะฉะนั้นข้าจะยอมรับในตัวเจ้าก็ได้
จริงเหรอ
ความจริงข้าก็ยอมรับเจ้าตั้งแต่คำถามแรกแล้วล่ะนะแต่ข้าแค่อยากจะพิสูจน์อะไรนิดหน่อยน่ะก็เลยไปคิดคำถามมาให้สองคำถามน่ะ
มันก็ไม่ได้ยากอย่างที่เราคิดนี่นา คิดมากไปเองสินะเนี่ย
เจ้าสามารถตามกลับไปที่ดินแดนได้แล้วล่ะนะตอนนี้ก็ไปได้แล้วล่ะ
อืม เดี๋ยวก่อนสิ
ตอนนี้เธอคงจะยอมรับในตัวพระองค์แล้วสินะ
เอ๊ะ
เออนางยอมรับในตัวท่านแล้วสินะครับ
อืม ใช่แล้วล่ะ เฮ้ยฉันก็นึกว่าเธอจะส่งฉันกลับตั้งแต่ที่เธอพูดว่าเหตุผลของฉันมันไม่มีน้ำหนักพอแล้วล่ะ
นางก็เป็นแบบนี้แหละครับ นางไม่ใช่คนที่คิดเยอะขนาดนั้นหรอก
เอ๊ะ
หลายๆอย่างนางแค่ต้องการพิสูจน์นั่นแหละครับ
อืม งั้นเหรอ
ท่านนำกลับไปได้แล้วล่ะครับ
ขอบคุณมากๆเลยนะ
ไม่เป็นไรหรอกครับ เพื่อพระองค์พวกเราก็พร้อมที่จะช่วยเหลือทุกเมื่อครับ
พวกคุณน่ะใจดีมากๆเลยนะ
ขอบคุณครับ
งั้นฉันขอตัวก่อนนะคะ
อ๋อ โชคดีจริงๆที่พวกเราได้ช่วยเหลือพระองค์น่ะ
ได้สิ่งของประจำดินแดนของก็อตแลนด์มาแล้ว ต่อไปที่เราต้องไป อควาแลนด์สินะ ต้องรีบไปแล้วล่ะ
I've been saving you. And you save me too. Yeah, I need it. Don't you need me too? 'Cause I need you. Yeah, so call me anytime that you need a favor. Call me anytime I can come and save you. Oh, oh. Call me anytime that you need a friend, and call me anytime when you're out of time, and you, I got you. You got me, got me. You got me, got me. You got me, got me too. Got me, got
เมืองใหญ่ชะมัดเลยแฮะ กว่าจะเดินไปถึงที่ปราสาทก็ไกลเหมือนกันนะเนี่ย
นี่เธอน่ะ
คุณเรียกฉันเหรอคะ
ใช่แล้วล่ะ เธอมาจากไหนงั้นเหรอ ทำไมฉันไม่เคยเห็นหน้าเธอเลยล่ะ
คือฉันมาจากดินแดนอื่นนะคะ
มาจากดินแดนอื่นงั้นเหรอ
ฉันมาจากดินแดนแห่งความรักนะคะ
ดินแดนแห่งความรัก เอ๊ะ เอ๊ะ งั้นคุณก็
องค์ราชา ท่านจะเสียงดังทำไมล่ะ
อย่าเสียงดังสิคะ
งั้นตามผมมาที่ปราสาทนะครับ
อะไรของพวกเขาทั้งสองคนกันนะ องค์ราชา รอผมด้วย
มาเร็วๆสิ ท่านคือราชินีเกตใช่ไหมครับ
คุณรู้ได้ยังไงอ่ะ ฉันอุตส่าห์ใส่หมวกปิดหน้าแล้วนะคะ
แค่พระองค์บอกว่ามาจากดินแดนแห่งความรัก ผมมองหน้าท่านดีๆ ก็รู้แล้วล่ะครับ
แต่ว่าฉันไม่ใช่ราชินีแล้วล่ะค่ะ หลานชายของฉันขึ้นครองราชย์แทนแล้วล่ะ
ราชินีเกตงั้นเหรอ ราชินีที่ยิ่งใหญ่มาดินแดนของเรางั้นเหรอ
นายนี่ความรู้สึกช้าชะมัดเลยนะ ฉันว่าฉันพูดตั้งนานแล้วนะ
ฉันแค่มานั่งทบทวนอีกที ก็เลยเพิ่งตกใจน่ะ
นกแก้วพูดได้งั้นเหรอ
แปลกตรงไหนเหรอครับ
เปล่าหรอกไม่มีอะไร
พระองค์มาที่นี่มีธุระอะไรหรือเปล่าครับ
คือว่าตอนนี้ฉันกำลังจะช่วยสามีของฉันให้กลับมามีชีวิตอีกครั้งน่ะ แต่ว่าต้องหาสิ่งของประจำดินแดนต่างๆ เพื่อแลกกับทำให้สามีของฉันฟื้นขึ้นมาน่ะ
ท่านเลยมาที่ดินแดนของผม เพื่อจะนำสิ่งของประจำดินแดนของผมไปสินะครับ
ใช่แล้วล่ะ
แต่ว่าดินแดนของผมสิ่งของประจำดินแดนของผมนั้น คือหยดน้ำตาของภรรยาของผมนะครับ
ภรรยาของคุณเหรอคะ
ใช่แล้วครับแต่ว่าการที่จะได้มานั้นเธอจะต้องรู้สึกเสียใจแล้วก็ร้องไห้ออกมานะครับ
จะต้องทำให้รู้สึกเสียใจจนร้องไห้ได้ออกมาเหรอ
ใช่แล้วล่ะครับ มันยากมากๆเลยล่ะครับกับการที่จะทำให้เธอร้องไห้ออกมาน่ะ
เอาไงดีล่ะ
ถ้าทำให้ควอเรียเสียใจมันก็มีอยู่หนึ่งวิธีนะ
มันคืออะไรล่ะ
แต่ว่าวิธีนี้อาจจะรุนแรงไปหน่อยนะ ฉันอยากให้อีริกเป็นคนลงมือเองน่ะ
เอ๊ะ แล้วมันจะทำให้คอเรียเสียใจมากมากขนาดไหนเนี่ย
เสียใจมากๆเลยล่ะ แต่ไม่ต้องห่วงนะ วิธีนี้ฉันรับประกันมาว่าได้ผลแน่นอน
ไหนว่ามาสิ
มันจะรุนแรงขนาดไหนกันนะ
เอ๊ะ ว่าไงนะ วิธีนี้มันเสี่ยงมากๆเลยนะ
แต่ฉันคิดไม่ออกแล้วนะครับว่าจะทำยังไงดี
ไม่ยังไงฉันก็ไม่ใช้วิธีนี้เด็ดขาดเลย
เอาเถอะนะครับ เดี๋ยวผมจะช่วยท่านเอง จะช่วยอธิบายควอเรียเองนะครับ
แต่ว่า
นะครับ
<sighs> ก็ได้แต่ว่า ถ้าคอเรียไม่ฟังเหตุผลฉันขึ้นมาจะทำไงล่ะ
ผมจะช่วยอธิบายเองครับ
เออคือว่าช่วยบอกฉันหน่อยได้ไหมอะ
คือมันเป็นแบบนี้นะครับ
<sighs> สดชื่นจังเลยแฮะ
คอเรียทำอะไรอยู่เหรอ
อ้าวอีลิก คุณไปไหนมา
ผมไปคุยกับราชินีเกตมานะครับ
ราชินีเกตมาที่ดินแดนของเราเหรอ
ใช่แล้วครับ ตอนนี้กลับไปแล้วล่ะ
โธ่เสียดายจัง
คอเรีย ผมมีเรื่องจะคุยกับคุณน่ะ
หืมมีอะไรเหรอ
เออ คือว่า
ฮะ นายทำแบบนั้นได้ยังไง ฉันสงสารคอเรียอย่าทำแบบนั้นเลยนะ
ก็ถ้าไม่ทำแบบนั้น องค์ราชินีเกตก็จะไม่ได้น้ำตาเธอไปสิ
น้ำตางั้นเหรอ
จะไม่ได้ทำจริงๆสักหน่อย นี่แค่หลอกให้เธอร้องไห้เฉยๆน่ะ
อีริก ถ้าฉันถูกทำแบบนั้นถึงจะถูกหลอก แต่ฉันก็จะโกรธมากๆเลยนะ และอาจจะไม่ดีด้วยเลย ผู้หญิงน่ะอ่อนไหวมากนะกับเรื่องความรู้สึกนะ
เราจะให้ฉันทำยังไงล่ะ มันเป็นวิธีเดียวแล้วนี่
เฮ้ย วิธีเดียวงั้นเหรอ แต่ว่าฉันเห็นคอเรียนั่งดูซีรีส์เกาหลีก็ร้องไห้อยู่นะ
Wish we had done this. Wish we had done that. Wait another minute and you're just a silhouette. So into blue skies, but we don't hear the thunder. Dreaming about the past, but going under. We're going under. We're going under. We're going under.
ว้าวว้าวสติกเกอร์ไลน์ Progress89 มีวางจำหน่ายแล้วใน LINE Store นะครับ อย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะอ๋ออันนี้เป็นเล็งแนะนำเลย